ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเอมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์นะคะว่า ความรู้สึกที่มาถึงฟินแลนด์ตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะจ๊ะ เล่าเลยตอนแรกก็คือว่าเอมมาฟินแลนด์ปี 2018 นะคะ ก็คือประมาณ 2 ปีที่แล้วก็เกือบ 2 ปีแล้วก็คือถ้าครบเดือนพฤษภาก็คือ 2 ปีแล้ว เพราะว่าเอมมาพฤษภาปี 2018 นะจ๊ะ มาตอนแรกเลยนะคะ ก็ความรู้สึกตอนแรกก็คือ ก็ตื่นเต้นนิดนึงอะว่าเออที่นั่นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วพอมาถึงนะคะวันแรกที่มาตอนแรกเลยที่มาถึงก็คือ ตื่นเต้นอย่างเดียวก็คือจะลุ้นว่าคืออากาศมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราได้ยินมาว่าเออฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่หนาวมากอะไรอย่างนี้ พอมาถึงนะคะทุกคนเขาก็แจ้งว่าเอออากาศตอนนี้ 15 องศาอะไรเงี้ย ก็ออกมาข้างนอกครั้งแรกเลยที่ออกมาข้างนอกนะคะ รู้สึกไม่หนาวเลยอะทุกคนคือแบบเฮ้ยไม่เห็นจะหนาวเลยอะไรอย่างงี้ เออ ก็ไปสักพักเนาะแต่คือที่น่าที่น่าที่เรื่องที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ มาครั้งแรกนะแกสนามบินประจำประเทศใช่ไหม ในความคิดของเราก็คือมันน่าจะเหมือนสุวรรณภูมิหรือว่าก็ใกล้เคียงอะไรอย่างงี้นะคะ คือสนามบินฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์สนามบินประจำชาติเขาก็คือสนามบินเฮลซิงกินะคะทุกคนเฮลซิงกิก็คือเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์ พอมาถึงนะคือไม่มีคนอะคนแบบไม่มีอะคนไปไหนอะไรอย่างงี้ <laughs> คือรถที่จะวิ่งบนถนนอะไรอย่างงี้ก็หายากมากเลยอะทุกคน คือมันแปลกสำหรับเรามากๆ เออ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกแล้วแบบสิ่งที่เราคิดไว้อะคือมันคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนแบบกรุงเทพหรือว่าอะไรเงี้ย คือคิดว่าเมืองที่เราไปอยู่หรือที่ที่เราจะไปอยู่มันน่าจะเหมือนแบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงมาถึงปุ๊บเราก็ขับรถมาจากสนามไปจากสนามบินนะคะ เพราะว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นเมืองเฮลซิงกินะคะ ก็ห่างจากเฮลซิงกิประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้าขับรถอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ พอขับรถออกมาจากตัวเมืองปุ๊บ ก็แปลกใจอีกคือ เฮ้ย บ้านคนน่ะ ไม่มีคนอยู่ข้างนอกอะเข้าใจปะ แล้วแบบว่า แล้วแบบว่าคือบรรยากาศหรือวิวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มีแต่ทุ่งนาทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วก็มีป่าต้นสนอะไรอย่างเงี้ย คือเต็มไปหมดเลยอะคือมันเป็นแบบพื้นที่ประเทศที่มีแต่ธรรมชาติ แล้วมื้อแรกที่เรามากินข้าวที่ตุรกูนะคะ เราไปกินข้าวกันที่เรือนะคะ เรือแม่น้ำเรือในแม่น้ำเป็นร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารที่เขาเป็นเรือร้านอาหารอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ ตอนนั้นก็คือไม่รู้จะกินอะไรเปิดเมนู แต่ว่าไม่รู้จักอะไรรู้จักแซลมอนอย่างเดียว ฉันก็กินสั่งสเต็กแซลมอนจ้า แต่คือตอนนั้นคืองงมาก รอนานมาก รอกับข้าวแบบนานมากอะแต่ว่าลูกค้าในร้านไม่มีนะจ๊ะ แต่ว่าไม่รู้เชฟทำอะไรหรือว่าคนทำอาหารทำอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไปตกปลามาหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ นานมากจนแบบคือคนนั่งเครื่องมาทั้งวันแล้วก็ขับรถมาอีกนั่งรถมาอีก2 ชั่วโมงอะคือมันเหนื่อยอะก็เริ่มหงุดหงิดแล้วตอนนั้นแล้วคือกินข้าวเสร็จตอนนั้นก็ กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะคะ แล้วตอนนั้นประมาณ2 ทุ่มแล้ว ทีนี้ก็มองไปคือดูที่หน้าต่างอะไรเงี้ย ก็ถามแฟนว่า เออ เธอทำไมมันไม่มืดอะคือแบบความรู้สึกเราเราจะนอนแล้วเราเหนื่อยแล้ว คือมันง่วงแล้วดูนาฬิกาก็คือเกือบ3 ทุ่มแล้วอะแล้วคือแบบมันยังสว่าง คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกอะค่ะ ฉันก็เลยโอ๊ยงง แล้วคือร่างกายเราก็ปรับตัวไม่ได้อะคือแบบ เอ้ย แล้ว ไม่รู้ปรับตัวไม่ถูกคือรู้สึกเอ๋อๆอะช่วงนั้นคือ เอ้ย อะไรวะ เคยแต่ได้ยินน่ะแกว่าเออพระอาทิตย์เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่า เออ พอมาเจอกับตัว พอสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แล้วก็พอสิ่งที่เจอมาเจอกับตัว เออ มันก็ไม่เหมือนกันเนาะอะไรอย่างงี้ เออ ลืมเล่าไปนะคะ ตอนแรกก็คือมีความแปลกความแบบ culture shock อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ ครั้งแรกเลยที่มาถึงสนามบินแล้วไปห้องน้ำเว้ย แล้วแบบในก๊อกในห้องน้ำที่มันเป็นที่ฉีดอะที่ฉีดทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือมันเชื่อมกับอ่างซิงค์ล้างหน้าซิงค์ล้างมืออะคือเราต้องเปิดก๊อกตรงนั้นมันถึงจะเปิดที่ฉีดได้อะคือไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่ามาที่นี่คือเอ้ามันเป็นอย่างงี้เหรออะไรเงี้ยคือเราไม่รู้มาก่อนเลยอะไรอย่างงี้ไง ก็คือ เออเนาะก็เป็นความแปลกใหม่อะไรเงี้ย แต่มีเยอะมากเลยนะเรื่องที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย culture shock อะไรเงี้ย แต่ว่าจะมาทำอาจจะมีแบบคลิปรวมแบบว่า10culture shock อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า20 culture shock ที่มาเจอที่ฟินแลนด์ก็นั่นแหละทุกคนความรู้สึกตอนแรกมาคือแบบเหมือนเราอยู่คนเดียวในประเทศนี้คือแบบไม่มีคนน่ะแกแล้ว ด้วยความที่แบบว่าเอมมาถึงวันอาทิตย์ด้วยละมั้งคือทุกคนเขาแบบไม่ทำงานเขาอาจจะไปข้างนอกหรือว่า ไปที่ที่ไม่ใช่ในเมืองอะเขาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็เลยไม่เจอคนสิ่งที่แปลกๆก็คือเนี่ยแหละห้องน้ำแล้วก็คนแล้วก็ไม่มีคนอยู่อะเข้าใจปะพอมาถึงคือรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในประเทศนี้คนเดียวอะเออนั่นแหละ นี่ก็คือความรู้สึกตอนแรกที่แบบว่าเออมาถึงนะคะ ก็คลิปหน้านะคะก็อาจจะมีแบบ culture shock อะไรอย่างงี้มาเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะแกก็เข้าไปกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะเผื่อเป็นกำลังใจให้มีกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บาย